อุ้ย
ป้า
หนูใส่เท้า
ป้า
แค่หก หนูใส่เท้า
ป้า
แค่หก
ป้าเจี๊ยบ
แล้วแค่จะทาตัว
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> เออ
ป้าเจี๊ยบ ไอไม่เกี่ยว <laughs> ไอไม่เกี่ยวนะป้าเจี๊ยบ แอบิเกลเล่นคนเดียวค่ะ แอบิเกลเล่นคนเดียวค่ะ
ไปเดินเที่ยวไป
ฮะ ฮะ
อุ้ย
ป้า
หนูใส่
ป้า
แค่หก
ป้าเจี๊ยบ
แล้วแค่จะทาตัว
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> เออ
ป้าเจี๊ยบ ไอไม่เกี่ยว <laughs> ไอไม่เกี่ยวนะป้าเจี๊ยบ แอบิเกลเล่นคนเดียวค่ะ แอบิเกลเล่นคนเดียวค่ะ
ไปเดินเที่ยวไป
ฮะ